Event Marketing อี พี สอง by Brandex
งานนิทรรศการการเกษตร จัดโดย วี เอ็น ยู ร่วมกับองค์กรเกษตรแห่งเยอรมัน ที่ครอบคลุมเทคโนโลยี เครื่องจักรกลทางการเกษตร เทคโนโลยีโรงเรือนเกษตร ระบบน้ำ และเคมีภัณฑ์ครบวงจร
การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ และนวัตกรรมจากบริษัทผู้แสดงสินค้าชั้นนำระดับนานาชาติกว่า สามร้อย ราย นวัตกรรมทางการเกษตรที่ทันสมัย และได้มาตรฐานระดับนานาชาติ จุดมุ่งหมายที่จะปฏิวัติแนวทางปฏิบัติ ด้านการเกษตรและเพิ่มความมั่นคงทางอาหาร
ในวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่เข้าร่วมงาน และก็นักจัดซื้อในภาคอุตสาหกรรมการเกษตร ว่ามีเกณฑ์ในการเลือกซื้อสินค้าในการเกษตรอย่างไร และใช้ช่องทางไหนในการเลือกซื้อสินค้าภาคการเกษตร ไปดูกันเลยค่ะ
ชื่อขวัญชนกเจริญสุขนะคะ ชื่อเล่นว่าต้นปาล์มค่ะมาจาก ไอ เอส ที Farm Machinery หลักก็คือจะดูเป็นพืชเศรษฐกิจค่ะใช่ค่ะว่าอ่าสินค้าอะไรที่ตอนนี้พอที่จะทำรายได้ให้กับเราบ้างก็จะเป็นอ่าปัจจัยหนึ่งในการเลือกซื้อสินค้าที่จะไปช่วย
และปัจจุบันนะคะใช้ช่องทางไหนในการหาสินค้าบ้างคะ
หลักๆจะเป็นออนไลน์ค่ะ เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ก็จะดูดูในการออนไลน์เป็นหลักใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมาก
ครับผมอ่านนวรัตน์ครับชื่อนนวรัตน์ครับ
จากบริษัทอะไรเอ่ย
อ่าคลังเกษตรยนต์ครับผม
ค่ะเป็นบริษัททำเกี่ยวกับ
ครับ เป็นเป็นตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์ครับผมครับ
โอเคค่ะวันนี้นะคะก็ขออนุญาตสอบถามนะคะว่าอ่าในการเลือกซื้อสินค้าภาคอุตภาคการเกษตรอะค่ะเรามีปัจจัยในการเลือกซื้อยังไงบ้างคะ
ครับ อ่าในการเลือกเลือกซื้อสินค้าใช่ไหมครับ
อือฮึ
ก็ก็ต้องดูจากไอ้ตัวที่เราจะนำไปขายก่อนว่า
อา
ว่าสินค้าตัวนั้นจะเป็นประเภทอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับมองหาแบบไหนอยู่ใช่ใช่ครับพอดูเสร็จแล้วก็ดูเรื่องเราก็ไปหาเหมือนพวกซัปพลายเออร์อะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำสินค้าประเภทนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปดูเรื่องของความน่าเชื่อถือและเชี่ยวชาญของผู้ผลิต
ดู Demand ค่ะ ค่ะ
ได้ครับ
ปัจจุบันนี้ค่ะใช้ช่องทางไหนในการเลือกซื้อสินค้าบ้างอะคะ
มันก็มีมีซัปพลายเออร์จากหลากหลายเนาะถ้าเกิดว่าเป็นของทางไทยอย่างเงี้ยมันก็สามารถโทรได้เลยแต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นของแบบต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยครับก็พวก Alibaba Amazon อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมจะใช้ช่องทางนั้นเป็นหลัก
ครับผม ครับครับผม
โอเคค่ะขอบคุณมากนะ
ได้ครับครับ
สวัสดีค่ะจากบริษัทไทยพลาสติกตาข่ายนะคะเป็นโรงงานผลิตสแลนผ้ามุ้งอะค่ะที่ใช้ในการเกษตรดูอันดับแรกอะก็ต้องดูราคาแล้วก็ดูคุณภาพสินค้าเป็นเกรด A เพราะส่วนมากอะโรงงานเราจะผลิตจากเม็ดพลาสติกเกรด A
อา
ใช่
ค่ะแล้วปัจจุบันน่ะค่ะใช้ช่องทางไหนในการเลือกซื้อบ้างคะ
ใช่ อ๋อช่องทางก็ดูจากอินเทอร์เน็ต search ออนไลน์อย่างเงี้ยตอนนี้ก็มี
อา
LINE อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอีเมลใช่ไหมคะ
อาตอนใช้ก็จะใช้ออนไลน์เป็นหลักเนาะ
เอ่อติดต่อลูกค้า ใช่
ค่ะ ชื่อสุจิตาวงศ์ตาตรัสค่ะ มาจากบริษัทไลเซอร์ Natural and Product and Health Product จำกัดค่ะ
บริษัททำเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
เกี่ยวกับปลูกผักอินทรีย์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ของเราเป็นผลิตอินทรีย์ก็ต้องมีไอผลิตภัณฑ์ที่ว่าเราจะนำเข้าบริษัทก็ต้องมีใบรับรองเกี่ยวกับอินทรีย์ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้คุณภาพ ก็อาจจะมีดูในอินเทอร์เน็ตบ้างค่ะ แล้วก็ดูตามงานอย่างเงี้ยค่ะ
อาออก
ต่างๆ
ทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งในงานเป็นส่วนใหญ่นะคะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมงานและนักอุตสาหกรรมในภาคการเกษตร ทางเราต้องขอขอบคุณทุกความคิดเห็นมากๆเลยนะคะ
มาเจอกับพวกเราได้ที่บูธ Brandex มีกิจกรรมให้ร่วมสนุก และลุ้นรับของรางวัลอีกมากมาย ที่บูธหมายเลข N สามสิบห้า หเก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้า ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค เวลา สิบโมงถึงหกโมง สามารถเข้าร่วมงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วมาพบกันนะคะ